สุนทรภู่ พระสุนทรโวหาร นามเดิมภู่ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี ได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้4 ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นราชการได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ในรัชสมัยรัชกาลที่4ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต สุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญทางด้านการกลอน ได้สร้างขนบ การประพันธ์กลอนนิทานและกลอนนิราศขึ้นไหมจนกลายเป็นที่นิยมกว้างขวางสืบเนื่องมา จนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้ ผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่มีมากมายหลายเรื่อง เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ เพลงยาวถวายโอวาท กาพย์พระชัยสุริยา และพระอภัยมณีเป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องพระอภัยมณีได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดของวรรณคดีประเภทกลอนนิทาน และเป็นผลงานที่แสดงถึงทักษะ ความรู้และทัศนะของสุนทรภู่อย่างมากที่สุด งานประพันธ์หลายชิ้นของสุนทรภู่ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่ง ในหลักสูตรการเรียนการสอนนับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เช่น กาพย์พระชัยสุริยา นิราศพระบาท และอีกหลายๆเรื่อง ปีพ.ศ. 2529 ในโอกาสครบรอบ 200 ปีชาตกาล สุนทรภู่ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม ผลงานของสุนทรภู่ยังเป็นที่นิยมในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องตลอดมาไม่ขาดสาย และมีการนำไปดัดแปลงเป็นสื่อต่างๆ เช่น หนังสือการ์ตูน ภาพยนตร์ เพลง รวมถึงละคร มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์สุนทรภู่ไว้ที่ตำบลก๋ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง บ้านเกิดของบิดาของสุนทรภู่ และเป็นที่กำเนิดผลงานนิราศเรื่องแรกของท่านคือ นิราศเมืองแกลง นอกจากนี้ยังมีอนุสาวรีย์แห่งอื่นๆอีก เช่น ที่วัดศรีสุดารามที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดนครปฐม วันเกิดของสุนทรภู่คือวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีถือเป็นวันสุนทรภู่ ซึ่งถือเป็นวันสำคัญด้านวรรณกรรมของไทย มีการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติคุณและส่งเสริมศิลปะการประพันธ์บทกวีจากองค์กรต่างๆโดยทั่วไป บันทึกส่วนใหญ่มักจะระบุถึงต้นตระกูลของสุนทรภู่เพียงว่า บิดาเป็นชาวบ้านกำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง มารดาเป็นชาวเมืองอื่น ทั้งนี้เนื่องจากเชื่อถือตามพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเรื่องชีวิตและงานของสุนทรภู่ ต่อมาในภายหลังเมื่อมีการค้นพบข้อมูลต่างๆมากยิ่งขึ้น ก็มีแนวคิดเกี่ยวกับต้นตระกูลของสุนทรภู่แตกต่างกันออกไป นักวิชาการส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าฝ่ายบิดาเป็นชาวบ้านกำเมืองแกงจริง เนื่องจากมีปรากฏเนื้อความอยู่ในนิราศเมืองแกงถึงวงวานว่านเครือของสุนทรภู่ ทั้งนี้บิดาของสุนทรภู่อาจมีเชื้อสายชอง ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในพื้นที่ ดังปรากฏว่าล้วนวงวานว่านเครือเป็นเชื้อซอง ไม่เห็นน้องนึกหน้าน้ำตากระเด็น แต่เรื่องดังกล่าวก็ไม่มีหลักฐานใดสนับสนุนเพียงพอ บ้างก็ว่าอาจเป็นการเข้าใจผิด แต่ความเห็นเกี่ยวกับตระกูลฝ่ายมารดานี้แตกออกไปเป็นหลายส่วน ส่วนหนึ่งว่าไม่ทราบที่มาแน่ชัด ส่วนหนึ่งว่าเป็นชาวฉะเชิงเทราและส่วนหนึ่งว่าเป็นชาวเมืองเพชรบุรี ท่านกุหลาบเคยเขียนไว้ในหนังสือสยามประเภทว่าบิดาของสุนทรภู่เป็นข้าราชการแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศชื่อขุนศรีสังหาร ข้อมูลนี้สอดคล้องกับบทกวีไม่ทราบชื่อผู้แต่งซึ่งปาโมททัศนสุวรรณพบที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่จังหวัดระยองว่า บิดาของสุนทรภู่เป็นชาวบ้านกำชื่อพ่อพับ ส่วนมารดาเป็นชาวเมืองฉะเชิงเทราชื่อแม่ช้อยทว่าแนวคิดที่ได้รับการยอมรับกันค่อนข้างกว้างขวางคือตระกูลฝ่ายมารดาของสุนทรภู่เป็นชาวเมืองเพชรบุรี สืบเนื่องจากเนื้อความในนิราศเมืองเพชร ฉบับค้นพบเพิ่มเติมโดยล้อมเพลงแก้วเมื่อพ.ศ. 2529 สุนทรภู่มีชื่อเดิมว่าผู้เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำปีมะเมีย จุลศักราช 1148 เวลาเช้า 2 โมง ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ.
2329 ณ บริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง ซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อย ปัจจุบันนี้ เชื่อว่าหลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นาน บิดามารดาก็หย่าร้างกัน บิดาออกไปบวชอยู่ที่วัดป๋ากำ อันเป็นที่ภูมิลำเนาเดิม ส่วนมารดาได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลัง ถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ดังนั้น สุนทรภู่จึงได้อยู่ในพระราชวังหลังกับมารดา และได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลัง สุนทรภู่ยังมีน้องสาวต่างบิดาอีกสองคนชื่อฉิมและนิ่ม เชื่อกันว่าในวัยเด็กสุนทรภู่ได้ร่ำเรียนหนังสือ กับพระในสำนักวัดชีปะขาว ตามเนื้อความส่วนหนึ่งที่ปรากฏในนิราศสุพรรณ ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียน นายระวางกรมพระคลังส่วนในกรมพระคลังส่วน แต่ไม่ชอบทำงานอื่นนอกจากแต่งกลอน ซึ่งสามารถแต่งได้ดีตั้งแต่ยังรุ่นหนุ่ม จากสำนวนกลของสุนทรภู่เชื่อว่าผลงานที่มีการประพันธ์ขึ้นก่อนสุนทรภู่อายุได้20 ปี เห็นจะได้แก่กลนิราศเรื่อง โคบุตร สุนทรภู่ลอบลักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่ง ชื่อแม่จัน ฉลอยว่าหล่อนจะเป็นบุตรหลานผู้มีตระกูล จึงถูกกรมพระราชวังหลังกลิ้ว จนถึงให้โบยและจำคุกคนทั้งสอง แต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จที่วงคตในปีพ.ศ. 2349 จึงมีการอภัยโทษแก่ผู้ถูกลงโทษทั้งหมดถวายเป็นพระราชกุศล หลังจากสุนทรภู่ออกจากคุกก็เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกงจังหวัดระยอง การเดินทางครั้งนี้สุนทรภู่ได้แต่งนิราศเมืองแกง พรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆเอาไว้โดยละเอียด และลงท้ายเรื่องว่าแต่งมาให้แก่แม่จัน เป็นขันหมากมิ่งมิตรพิสมัย ในนิราศได้บันทึกสมณศักดิ์ของบิดาของสุนทรภู่ไว้ด้วยว่าเป็นพระครูธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดป่ากำ กลับจากเมืองแกงคราวนี้สุนทรภู่จึงได้แม่จันเป็นภรรยา แต่กลับจากเมืองแกงเพียงไม่นาน สุนทรภู่ต้องติดตามพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ในฐานะมหาดเล็กตามเสด็จ ไปในงานพิธีมาฆบูชาที่พระพุทธบาท ในเขตจังหวัดสระบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2350 สุนทรภู่ได้แต่งนิราศพระบาทพรรณนาเหตุการณ์ในการเดินทางคราวนี้ด้วย สุนทรภู่กับแม่จันมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อหนูพัด ได้อยู่ในความอุปการะของ เจ้าครอกทองอยู่ ส่วนหนุ่มสาวทั้งสองมีเรื่องละหองละแหงกันเสมอ จนภายหลังก็เลิกลากันไป หลังจากนิราศพระบาทที่สุนทรภู่แต่งในปีพ.ศ. 2350 ไม่ปรากฏผลงานใดๆของสุนทรภู่อีกเลย จนกระทั่งเข้ารับราชการในปีพ.ศ. 2359 สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการในกรมพระอารักษ์เมื่อพ.ศ. 2359 ในรัชสมัยรัชกาลที่สอง มูลเหตุในการได้เข้ารับราชการนี้ไม่ปรากฏแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าอาจแต่งโค้งกรได้เป็นที่พอพระทัยทราบถึงพระเนตรพระกรรณจึงทรงเรียกเข้ารับราชการ แนวคิดหนึ่งว่าสุนทรภู่เป็นผู้แต่งกลในคดีบัตรสนเท่ห์ครั้งที่หนึ่ง ในรัชกาลที่สอง บัตรสนเท่ห์ซึ่งปรากฏชุกชุมอยู่ในเวลานั้น อีกแนวคิดหนึ่งสืบเนื่องจากช่วงเวลาที่หายไปของสุนทรภู่ ซึ่งน่าจะใช้วิชากรทำมาหากินเป็นที่รู้จักเลื่องชื่ออยู่ ชลอยจะเป็นเหตุให้ถูกเรียกเข้ารับราชการก็ได้ เมื่อแรกสุนทรภู่รับราชการเป็นอารักษ์ปลายแถว มีหน้าที่เฝ้าเวลาทรงพระอักษรเพื่อคอยรับใช้ แต่มีเหตุให้ได้แสดงฝีมือกรของตัว เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงแต่งกรบทละครในเรื่องรามเกียรติ์ติดขัดไม่มีผู้ใดต่อกรได้ ต้องพระราชหฤทัยจึงโปรดให้สุนทรภู่ทดลองแต่ง ปรากฏว่าแต่งได้ดีเป็นที่พอพระทัย จึงทรงพระกรุณาเลื่อนให้เป็นขุนสุนทรโวหาร การต่อกรของสุนทรภู่คราวนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วไป เนื่องจากปรากฏรายละเอียดอยู่ในพระนิพนธ์ชีวิตและงานของสุนทรภู่ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ บทกลในรามเกียรติ์ที่สุนทรภู่ได้แต่งในคราวนั้นคือตอนนางสีดาผูกคอตาย และตอนศึกสิบขุนสิบรถ ฉากบรรยายรถศึกของทศกัณฐ์ สุนทรภู่ได้เลื่อนยศเป็นหลวงสุนทรโวหารในเวลาต่อมา ได้รับพระราชทานบ้านหลวงอยู่ที่ท่าช้างใกล้กับวังท่าพระ และมีตำแหน่งเข้าเฝ้าเป็นประจำ คอยถวายความเห็นเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์ และพระนิพนธ์วรรณคดีเรื่องต่างๆ รวมถึงได้ร่วมกิจกรรมฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเป็นหนึ่งในคณะร่วมแต่งขุนช้างขุนแผนขึ้นไหม ระหว่างรับราชการสุนทรภู่ต้องโทษจำคุกเพราะถูกอุทธรณ์ว่าเมาสุราทำลายญาติผู้ใหญ่ แต่จำคุกได้ไม่นานก็โปรดพระราชทานอภัยโทษ เล่ากันว่าเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงติดขัดบทพระราชนิพนธ์เรื่องสังทอง ไม่มีใครแต่งได้ต้องพระทัย ภายหลังพ้นโทษสุนทรภู่ได้เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอาภรณ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สอง เชื่อว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องสวัสดิรักษา ในระหว่างเวลานี้ ในระหว่างรับราชการอยู่นี้สุนทรภู่แต่งงานใหม่กับแม่นิ่มมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อพ่อตาบ
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป